การใช้งาน Digital Mixer อี พี ที่ เจ็ด โดยผมทรงพลสวัสดีครับ ใน อี พี นี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการ pad สัญญาณเพื่อให้ทุกท่านได้เรียนรู้และนำไปใช้งานกันนะครับ การ pad สัญญาณหรือว่าการย้ายช่องสัญญาณคืออะไรนะครับ ผมจะยกขึ้นมาสักหนึ่งตัวอย่างนะครับ สมมุติว่าผมได้ไปเป็นมือซาวให้กับวงวงหนึ่งนะครับ ซึ่งในงานนั้นเนี่ยผมให้เขาเตรียมมิกเซอร์ต่อสายสัญญาณ ไม่ว่าจะเป็นกลองเบสกีตาร์คีย์บอร์ดไมค์ร้องไว้ให้ทุกอย่างเลยนะครับ ผมเอาไปอย่างเดียวคือโน้ตบุ๊กพร้อมกับ preset หรือ scene mix นะครับ หลังจากที่เราไปถึงงานเราก็อัพ scene ของเราขึ้นไปนะครับ ซึ่งตอนที่เขาเสียบสายสัญญาณเนี่ยเขาอาจจะสื่อสารกับเราไม่รู้เรื่องหรืออาจจะไม่ได้สื่อสารกันนะครับ เขาก็อาจจะเสียบตามที่เขาเคยทำงานนะครับ เพราะว่าเสียบเครื่องดนตรีไว้ช่องต่างๆเนี่ยมันไม่มีผิดถูก บางคนก็อาจจะเอากีตาร์ไว้ช่องที่หนึ่งกลองไว้ท้ายๆ ไมค์ไว้ไมค์ช่องที่หนึ่ง เบสไว้ช่องสอง กีตาร์ไว้ช่องสาม snare ไว้ช่องที่สี่กระเดื่องไว้ช่องที่ห้า ทอมไว้ช่องที่หก เจ็ด แปด อะไรเงี้ยมันก็แล้วแต่นะครับ ไม่มีผิดถูก แต่ว่าตามหลักสากลนะครับ มันก็จะมีมาตรฐานกันอยู่นะครับ แล้วทีนี้พอผมอัพขึ้นไปอย่างแบบนั้นนะครับ ซึ่งสมมุติอะ channel ที่หนึ่งของผมมันเป็น kick สองเป็น snare สามเป็น hi-hat สี่ ห้า หกเป็นทอม หนึ่ง สอง สาม หรือเป็นเบสกีตาร์คีย์บอร์ดไมค์ร้องนะครับ แน่ๆแหละ งานนั้นเนี่ยผมจะไม่สามารถที่จะทำงานได้อย่างราบรื่นนะครับ หรือไม่ถนัดนั่นเองนะครับ เพราะว่า channel เนี่ยเขาเรียงไม่ได้ตามที่เราเคยชิน หรือไม่ได้ตามที่เราต้องการนะครับ สิ่งที่ผมจะแก้ปัญหาได้ก็คือหนึ่งถอดสายแล้วเสียบใหม่เสียบตามที่เราต้องการเลย ซึ่งจะทำให้เสียเวลานะครับ สมมุติว่าเรามีเวลาน้อยนะครับมิกเซอร์ดิจิตอลเขาก็เลยมีวิธีแก้ปัญหาก็คือ ต่อให้เราจะเสียบคลิกไว้ช่องที่ห้าก็ตาม เราก็สามารถย้ายมาช่องที่หนึ่งได้นะครับ โดยที่ย้ายในตัวมิกเซอร์เองโดยที่เราไม่ต้องเสียบสายนะครับ ก็คือสัญญาณจากช่องที่ห้าเนี่ยให้มาปรับอยู่ที่ช่องที่หนึ่ง สัญญาณอยู่ช่องที่สิบให้มาปรับอยู่ช่องที่สองก็ได้นะครับ อย่างเช่นนะครับ ผมจะยกตัวอย่างให้ฟัง สมมติ channel ที่หนึ่งนะครับผมเป็น kick เออแต่ว่า channel ที่หนึ่งเนี่ยเขาเขาเสียบมาเป็น เบสเออผมก็สามารถที่จะเอา channel ที่หนึ่งเนี่ยที่หนึ่งเนี่ยย้ายไปช่องที่ห้าซึ่งเป็น กระเดื่องที่เขาเสียบหรือ kick ที่เขาเสียบไว้ได้นะครับอ่ะ วิธีจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาเรียนรู้กันเลยนะครับ อ่ะสมมตินะครับตอนนี้ก็คือ mix ผมได้ reset ไป
Channel strips
หมดแล้วนะครับซึ่ง ชื่อแต่ละ channel หรือสีก็จะไม่มีนะครับอ่ะสมมติผม
Expanded sixteen items. Level one channel one collapsed one of sixteen.
อ่า channel ที่ หนึ่งผมต้องการให้เป็นเป็น kick เนาะอ่ะสมมติ kick เนี่ยเขาเสียบ
Channel four collapsed. Channel five.
ไว้ channel ที่ห้านะครับ ผมก็จะต้อง เลื่อนไปที่
Ch- channel two collapsed.
channel ที่หนึ่ง
Channel one collapsed.
นะครับแล้วก็เลื่อนขวาเข้าไป
Expanded.
แล้วหลังจากนั้นนะครับผมจะเลื่อนลงมาหาที่
Level two configure one.
config นะครับ config แล้วก็แท็บไปนะครับ
Configure grouping, strip name edit blank, strip color combo, channel one input three dash fader meter analog source combo box analog one collapse.
แท็บมาหา analog source นะครับ analog source ตรงนี้นะครับก็คือตอนนี้
Gain analog source combo box analog one collapsed.
channel ที่หนึ่ง เสียงที่เขารับมาก็คือ analog หนึ่งก็คือ channel ที่หนึ่งนะครับแต่ว่าผมไม่ต้องการให้มันรับจาก channel ที่หนึ่งนะครับเพราะว่า channel channel ที่หนึ่งของเขาเนี่ยสมมติเขาเป็นเบสแต่ผมต้องการให้ channel ที่หนึ่งตรงนี้มันเป็นกระเดื่องหรือเป็น kick นะครับผมก็จะเลื่อนไปที่ channel ที่ห้าเลย
Analog source combo box.
analog ไฟว์นะครับ
Analog, analog, analog source combo box analog five collapsed.
เพียงแค่นี้นะครับ channel ที่หนึ่งเขาก็จะรับเสียงจาก ช่องที่ห้ามาแล้วนะครับอ่ะ สมมติ กลับออกไปนะครับ
Navigator three view.
สมมติ
Level collapse. Channel two collapse.
channel ที่สองเนี่ย เขาเสียบเป็นอะไรดีอ่ะเป็น กีตาร์อ่าสมมติเสียบเป็นกีตาร์ แต่ snare เนี่ยเขาเสียบไปไว้ช่องที่ สิบ อืมแต่ว่า scene ของผมเนี่ย channel ที่สองเป็น snare แล้วกันนะครับสมมติอ่าผมต้องการให้มันรับเสียง snare เข้ามาผมรู้ละว่า snare ของเขาเนี่ยอยู่ช่องที่สิบอ่าผมก็เลือก channel ที่สองแล้วก็ไปกดลูกศรขวานะครับ
Expanded.
แล้วก็ไปที่ config
Level two configure one of five.
อ่าหลังจากนั้นนะครับแท็บไป
Const channel two input three analog source combo.
แท็บไปหา analog source นะครับแล้วก็เลือกเป็น analog สิบหรือ analog สิบ
A- a- analog source combo a- analog source combo box analog seven coll- a- an- analog source combo box analog ten collect.
อ่า analog source นะครับก็เป็น สิบหรือ analog source
Anal- analog source combo box.
สิบนะครับตอนนี้นะครับ channel ที่สองของผมก็รับเสียงจาก ช่องที่สิบเข้ามา แล้วนะครับ
Navigate.
ทีนี้นะครับการ pad สัญญาณเนี่ยมันไม่ได้ใช้ได้เพียงแค่นี้นะครับอ่ะผมจะยกตัวอย่างขึ้นมาสักหนึ่งตัวอย่างนะครับสมมติ mix เรามี สามสิบสองช่องอ่า เราใช้จริงๆเนี่ย ประมาณสักยี่สิบ ยี่สิบช่อง
Level.
ส่วนสิบสองช่องเนี่ยยังว่างอยู่นะครับยังว่างอยู่ เราสามารถใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับ เราสามารถเอา สิบสอง ช่องที่เหลือเนี่ยมาปล่อยมอนิเตอร์ได้นะครับ สมมุติ สมมุติเป็นเสียงกีตาร์เลยเอาเป็นเบสก่อนก็ได้อ่ะสมมุติเบสผมอยู่ channel ที่แปดอ่ะสมมติกลองใช้แค่เจ็ดลาย เบสอยู่ channel ที่แปด ถ้าเราเอา channel ที่แปดไปปล่อยมอนิเตอร์หรือไปส่ง aux ต่างๆให้นักดนตรีโดยตรงเนี่ยนะครับ สมมติเออเรา cut คิดว่าเออ พี เอ เนี่ยเรา cut อี คิว พอดีละ แต่นักดนตรีบอกว่าเออผมต้องการให้เบสมันหนาขึ้นกว่านี้อีกได้ไหมเพื่อให้มันเพื่อจะได้แบบเล่นง่ายๆอ่าเพื่อจะได้ให้มันแบบคุ้นเคยกับมอนิเตอร์ที่เคยเล่น ถ้าเราไป cut อี คิว ตามนักดนตรีอะไรจะเกิดขึ้นครับ เสียง พี เอ เนี่ยเสีย สมมติตู้เขาออกแบบมารับความถี่ที่มันลงลึกๆไม่ได้ พอเราปรับตามนักดนตรีเนี่ยกลายเป็นว่า sound ของเราเนี่ยจะบวมนะครับ จะเสีย sound ข้างหน้า พี เอ นะครับ sound จะเสียเลยนะครับ วิธีแก้ไขแบบนี้นะครับ วิธีแก้ไขก็คืออ่าสมมติเบสอยู่ช่องที่แปดไอช่องที่เราว่างอยู่นะครับ สมมุติอ่ะ mix ตัวนี้เป็นตัวเล็กแล้วกัน สมมุติผมว่างช่องที่ สิบหกถึงยี่สิบ นะครับอ่ะไม่ต้องเป็น สามสิบสอง ก็ได้ สมมุติผมว่างที่ช่องที่ สิบหกถึงยี่สิบอ่ะช่องที่ สิบหก ผมก็จะนำมาเป็นช่องเอาไว้สำหรับปล่อยมอนิเตอร์นะครับ fader เนี่ยไม่ต้องเอาขึ้น Send to main แอล อาร์ ก็เอาออกนะครับ ก็คือก็คือเอาออกหมดเลย ไม่ต้องปล่อยไป main แอล อาร์ ทั้งสิ้น ส่วนช่องที่ แปด ที่เป็นเบสช่องของเบสเดิมนะครับ ก็คือมอนิเตอร์ไม่ต้อง send เลยนะครับ มา send ช่องที่ สิบหก แทนอ่าสมมติเอาเราถามว่าอ้าวแล้วช่อง สิบหก จะรับจะรับสายจะรับเสียงมาจากที่ไหน
Collapse.
ก็คือไปรับเสียงจากช่อง แปด มานะครับ ให้นึกแบบนี้นะครับ ให้นึกว่าให้นึกถึงสาย Y นะครับ สาย Y ก็คือสายที่สมมุติเราออกเราต่อออกจากเบสเส้นหนึ่งนะครับ ออกจากเบสเส้นหนึ่งแต่ไปเข้า mix สองเส้นนะครับ ถ้าเป็น mix อนาล็อกเมื่อก่อนจะทำแบบนั้นนะครับ ก็คือออกหนึ่งเข้าสองหรือออกสองเข้าหนึ่งนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ สมมุติออกจากเบสเส้นหนึ่งแต่พอไปถึง mix แยกเป็นสองเส้น เพื่อจะให้มันต่อได้สอง channel นะครับ แต่ถ้าเป็นมิกเซอร์ดิจิตอลเนี่ยเราไม่ต้องต่อแบบนั้นนะครับ เราสามารถ pad สัญญาณสัญญาณได้จากข้างในเลยนะครับ สมมุติอ่าช่องที่หก สิบหก
Auxiliary channel six.
อ่าสมมุติ
Ch- ch- channel five collapse. Channel seven collapsed seven of sixteen level one.
อ่า channel ที่เจ็ดนะครับ ก็คือรับเสียงจาก channel เจ็ด ปกติจากช่อง เจ็ด ปกตินะครับ แต่ channel ที่
Ch- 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 channel thirteen.
สิบ หก
Ch- ch- channel sixteen.
ซึ่งเราต้องการที่จะ send monitor หรือ cut อี คิว ให้มือเบสโดยตรงนะครับอ่า tab ไปนะครับ
Channel sixteen grouping. Mute channel sixteen checkbox check.
อ่าสมมติ mute ตรงนี้เราก็ปลด mute ปกติ
Solo check send to main L R checkbox not checked.
เนี่ย send to main แอล อาร์ นะครับ ให้ not check นะครับ คือเราไม่ต้องการส่งไปยังเอ่อ พี เอ นะครับ
Channel sixteen main.
ส่วน Fader แล้วก็ปรับลงสุดเลยนะครับไม่เอา
Channel sixteen output meter.
อ่าเพราะว่า Channel ที่ สิบหก เนี่ยเราต้องการที่จะปล่อยมอนิเตอร์อย่างเดียวนะครับ เราก็กดลูกศรขวาเข้าไป นะครับ
Blank zero D B unselect B. Pants channel sixteen out navigator tree view channel sixteen collapse expanded five items.
อ่า กดลูกศรขวาเข้ามานะครับ
Level two configure one of five.
เลื่อนลงมาหา config นะครับหลังจากนั้นนะครับให้แท็บไป ที่
Con strip channel sixteen analog source com.
analog source นะครับตรงนี้เราเลือกเป็นอะไรล่ะเป็น Channel แปด นะครับให้รับเสียงจากมาจาก Channel แปด
A- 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 analog source combo box analog eight collapsed.
อ่าแค่เพียงแค่นี้นะครับ Channel ที่ สิบหก ก็จะรับเสียงมาจาก Channel แปด โดยที่เราไม่ต้องเสียบสายเลยนะครับ เช่นเดียวกันนะครับในกรณีของสมมุตินักร้องนะครับนักร้องเขาต้องการแบบเอออยากได้ให้เสียงตัวเองแบบเสียงหนาๆเพื่อจะได้ร้องแบบแล้วมีความสุขจะได้ร้องแล้วฟังชัดๆแต่ว่า
Nav.
อี คิว ที่มันถ้าสมมุติเราไปคัด อี คิว นักร้องหน้า พี เอ ให้มันหนาเนี่ยมันก็จะกวนกับเบสกับเสียงอื่นๆนะครับซึ่งมันก็จะไม่ค่อยน่าฟังนะครับแต่ว่าในเมื่อนักร้องเขาต้องการนะครับเราก็จำเป็นที่จะต้องแยก Channel กันนะครับระหว่าง Channel ที่ปล่อยไป พี เอ กับ Channel ที่ส่งไปมอนิเตอร์นะครับเพื่อจะให้ทุกท่านทุกฝ่ายเล่นแล้วก็ฟังอย่างมีความสุขนะครับโอเคนะครับใน อี พี นี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยววิธีการ send หรือส่งมอนิเตอร์เพิ่มเติมอย่างไรเดี๋ยวผมจะมาแนะนำใน อี พี หน้าต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ
ถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ